ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้เราจะมาไขข้อข้องใจของผู้ที่จะสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 นะครับซึ่งหลายๆท่านก็สงสัยว่า เมื่อสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 แล้วเนี่ยจะทำให้เสียสิทธิ์บัตรทองและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่วันนี้สำนักงานประกันสังคมเขาได้ออกมาชี้แจงในประเด็นนี้นะครับ หลังจากที่มีผู้ประกอบอาชีพอิสระนะครับสนใจสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 จำนวนมากแต่ว่าหลายคนยังคงสงสัยว่าหากสมัครแล้วจะเสียโอกาสในการใช้สิทธิ์บัตรทองและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่ สำนักงานประกันสังคมยืนยันว่าการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ไม่มีผลกระทบต่อสิทธิ์ที่มีอยู่นะครับและยังคงใช้สิทธิ์รักษาพยาบาลร่วมกับบัตรทองรวมถึงได้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐต่างๆที่เคยได้รับเหมือนเดิมทุกประการนะครับ แต่สิ่งที่ได้เพิ่มก็คือมีสิทธิ์ได้รับเงินทดแทนจากการขาดรายได้เมื่อเจ็บป่วยหรือสิทธิประโยชน์กรณีเสียชีวิตจะได้รับค่าทำศพ 50,000 บาทจากสำนักงานประกันสังคมเพิ่มเติมขึ้นมาอีกด้วยนะครับ สำหรับกรณีมีข้อสงสัยอื่นๆเกี่ยวกับการสมัครเป็นผู้ประกันตนสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนประกันสังคมโทร 1506 นะครับเพราะฉะนั้นเน้นย้ำนะครับผู้ที่มีอาชีพอิสระประชาชนทั่วไปสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ไม่เสียสิทธิ์บัตรทองและไม่เสียสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ